อาจจะเห็นว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ หลายคนที่เป็นบุคคลชื่อดังระดับโลก หลายคนที่เป็นนักธุรกิจระดับประเทศ เขาสร้างกำลังใจด้วยคำคมและข้อคิดดีๆจากหนังสือ วันนี้อาจจะมีตัวอย่างบางตอนนะคะนำมาเล่าสู่กันฟัง เผื่อว่าหลายท่านอาจจะหยิบจับคำคมนี้มาสร้างกำลังใจเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ นั่นคือ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะมาจากไหน คุณย่อมสามารถจะเป็นคนที่เก่งที่สุด และมีคุณค่ามากที่สุด และพร้อมที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ชื่นชมตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็นึกถึงคำคมนี้ จะทำให้คุณนั้นมีความสุขมากที่สุดในโลกก็อาจจะเป็นได้ค่ะ
อะไรที่ว่ายากเพราะว่าเรายังไม่รู้วิธีรับมือกับมัน อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าถ้าคุณยังไม่สามารถอธิบายมันง่ายๆแสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจมันดีพอ ดังนั้นการฝึกจิตที่เราบอกว่ามันยากเพราะว่าเรายังไม่เจอเทคนิคที่มันใช่ ถ้าเจอเทคนิคที่มันใช่นะ หนึ่งนาทีจิตก็สงบได้ ตอนนี้มีงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ออกมารับรองเยอะแยะเลย เช่นถ้าถ้าจิตเราสงบ นะสารเอนโดรฟินคือสารสุขก็หลั่ง นะคอร์ติซอลเนี่ยก็ลดเห็นไหมสารสุขหลั่งสารเครียดหาย เห็นไหม แล้วก็ผิวของสมองส่วนหน้าก็จะหนาขึ้น นะตอบสนองทางอารมณ์ได้ดีขึ้น แล้วก็โฟกัสได้ยาวนานขึ้นสุขง่ายและทุกข์ยากเห็นไหม